กลุ่มบริษัทอายิโนะโมโตะมุ่งมั่นที่จะเป็นกลุ่มบริษัทผู้ส่งมอบแนวทางการแก้ปัญหาและนวัตกรรมที่เกี่ยวกับอาหารและสุขภาพ โดยใช้พลังแห่งกรดอะมิโน อันเป็นความเชี่ยวชาญหลักของเรา ภายใต้แนวคิด โภชนาการที่มุ่งมั่นไม่ลดละใน สาม ด้านหลักดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง โภชนาการที่มุ่งมั่นไม่ลดละด้านความอร่อย เราไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมการมีโภชนาการที่ดี โดยใช้ความเชี่ยวชาญหลักด้านกรดอะมิโนของเรา สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย ที่ช่วยให้ผู้บริโภคได้ทานอาหารที่อร่อย และดีต่อสุขภาพ ด้านที่ สอง โภชนาการที่มุ่งมั่นไม่ลดละ ด้านความสามารถในการเข้าถึงสินค้าและโภชนาการที่ดีของผู้บริโภค แม้โอกาสในการเข้าถึงสินค้าและโภชนาการที่ดีของผู้บริโภคจะแตกต่างกันไปตามความพร้อม ความสามารถในการซื้อ และความสะดวก อายิโนะโมโตะเชื่อว่าความพยายามของเราในการจัดจำหน่าย ราคาที่สมเหตุสมผล และความสะดวกสบาย จะทำให้อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นสำหรับทุกคน ด้านที่ สาม โภชนาการที่มุ่งมั่นไม่ลดละ ด้านการพัฒนาสินค้าเพื่อตอบสนองวิถีชีวิตท้องถิ่นของผู้บริโภค การดำเนินธุรกิจของกลุ่มบริษัทอายิโนะโมโตะคำนึงถึงวัฒนธรรมและอาหารประจำท้องถิ่น ทรัพยากร วัตถุดิบ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย อีกทั้งยังใส่ใจในไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคล จึงได้คิดค้นและส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่เข้าใจความต้องการของผู้บริโภค ด้วยแนวทางทั้ง สาม ด้านนี้ เรามุ่งมั่นที่จะช่วยให้ผู้คนทั่วโลกได้เพลิดเพลินกับอาหารที่อร่อย พร้อมทั้งมีสุขภาพที่ดีขึ้น เราจะทุ่มเทความพยายามอย่างไม่ลดละ เพื่อส่งมอบสังคมสุขภาพดี ให้แก่ผู้คน หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลก ในปี สองพันสามสิบ ซึ่งนี่คือโภชนาการที่มุ่งมั่นไม่ลดละของเรา